ตราปูจับสกวาปุนาสรัสปูตินนั่นนะอ้าอ้าเอาชนใครวะ <laughs> วันดีวัยรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือขับรถโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายนะครับที่มีชื่อว่า Tornado Open World Race นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวขับรถมือถือนะครับท่านผู้ชมนะมาใหม่เลยนะอ่ามีได้ในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะครับเป็นแนวว่าเหมือน Need for Speed Unbound นะท่านผู้ชมนะเออใครเคยเล่น Need for Speed Unbound นะครับอ่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะพี่เคยเล่นมาแล้วเออเหมือนจะจัดเลยนะนี่เวลาติดในตัดมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยโคตรีเวลา drift ก็จะมีเอฟเฟกต์เงี้ยนี่โคตรึงกันดูผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้วเฮ้ยคืออะไร ไหนอ้าวคุยคุยคุยโทรศัพท์หน่อยภารกิจเราก่อนนะครับ ไปแข่งกันหน่อยเฮ้ยอ่าเกมนี้มันสามารถแต่งรถได้ด้วยนะผมจะไปแต่งรถสักหน่อยโคตรีกดเปลี่ยนรถได้ด้วยนี่ว่าซื้อรถใหม่ได้นะใช่ไหม เนี่ย ปรับแต่งรถก่อนละกันเอาเครื่องแรงให้สุด ลงเครื่องนะครับมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะโคตรเท่ โคตรเท่โคตรตรึงโคตรอะไรอ่ะเอาโชคก่อนละกันโชคมันดิ้นว่ะคนดู เย้ ตราปูจับสกว่าปุนาเอาเบรกเอาเบรกไหมเบรกไม่ต้องเอาในเอานี่เลยในกล่องกล่องคนดูต้องลงกล่อง เฮ้ยไม่มีตังค์นั่นเลยนะเนี่ยมาย้อนออกมาครับเชดโคตรแรงรอบนี้ เอาดิเอาดิเครื่องโคตรสุดน่ะในตัดดิ เอาดิเอาดิโอ้โคตรลากคนดูเชดเชดสองร้อยเจ็ดสิบกว่าน่ะโคตรแรงเอามันชนคนโอ้ถ้าชนคนมันลบไปเงินไปร้อยหนึ่งเลยนี่ว่าโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ชนละอ่าเราจะไปแข่งกันนะครับก็ไปที่โทรศัพท์นะ เพื่อจะไปแข่งสักหน่อย มาว่ามาว่าภารกิจโอเคดราบูจับกว่าปุนาตรัสปุตินนะอ่ะไอตรงนี้นะฮะไป วู้ฮู้ อ่ะเมื่อกี้แม่งอันนั้นได้ไงว่าโฆษณานี่งงนะคนดูอยู่ๆโฆษณาก็ยังไม่หายงงเด็ก มาว่ะมาว่ะ ตัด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 ไป let's go โฆษณาขึ้นเฉยเราอุตส่าห์เติมลบร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โฆษณาไป สามสิบห้า บาท งง โดนโกง โดนบิดหรือเปล่า เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เอาดิเอาดินี่นี่หลบครับในตัดครับตาม รถไม่แรงหรอกครับรถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรัฐบาลอยู่สนอน้อง ดิฟหน่อยครับสวย เฮ้ยโอ้โหเกือบชน Everybody เอ้ยเอาว่าเอาว่าถึงจะจัดลงไปครับน้องรถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรัฐบาลอยู่สนอครับน้อง ลบครับลบครับ เย้ในตัดครับ ไม่หนาอู้ละละลาละท่องอ้าวเยี่ยชิบหายแล้วกูเข้าพิษทาง ไปว่าไปว่า มาดิมาดิเออโคตรโหดเป็นแนวแนว night underground อะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเข้าไปโอ้โหทะลุ stadium เลยเหรอสนามฟุตบอลโนตรึงอ้าวอ้าว วัดใจเฮก โอ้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  โอ้ละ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 ท่อง เฮ้ยไม่ผ่าน quest นะนี่อย่างงี้ เอ๊ะเอาได้เฉยมา <laughs> ได้แบบงงๆ เฮ้ยตำรวจไล่โอ้โห ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่ผู้ร้ายหนา เออเอาเอาใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่เอ้ยเฮ้ย อู้ละละละลาท่องเฮ้ย หลบไปครับหลบไปครับพี่ very good very good ไอ้ตัดดิ โคตรล่อโคตรตรึง อืมเอาดิเอาดิเอาดิอย่างเงี้ยละเจอจุกเจอจุก ล็อกเป้าแล้วคืออะไรวะ นี่เป็นไงล่ะชน ต้องหลบจุกมันเอานะครับ ตำรวจแม่งไล่เราโอ้ชนคนหมดไป <laughs> ตัง สนามเราหกพันชนคนไปแล้วหมื่นหนึ่ง นี่หลบหนีสำเร็จแล้วครับสวย เฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคเราจะไปแข่งต่อนะ ใครมันชอบมาขับรถนั่นเราจริงๆเลยเนาะภารกิจต่อไปครับ Drift King Drift King นี่เอาดิไม่ใช่หนาดราบูจับสกว่าพนาตรัสปุติงนะไอ้ไอ้เดย์อาวันนัสปอบียูเพอร์สไนเดบเดบเดบไอ้ Drift King เราเปิดโหมด drift แล้วใช่ไหม อ๋อต้องทำต้องทำคะแนนให้ได้นะครับโอเคหมื่นแปดเออเอาดิเอาดินี่เดนี่เดลากเลยเลยครับ สวยสวย เอาดิเอาดิ เย้ต้องไปหาทาง drift ก่อนนะครับ นี่เอาดิเอาดิ drift drift วู้เอาว่าเอาว่า drift จัดจัด drift จัดจัดนี่เวลามันมีเวลาอยู่นะครับคุณดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ต้องมุมนี้มุมนี้ รถเรามันไม่แรงเลยว่ะ drift ไม่โหดเลยอ่ะคุณดู ว้าวชนะเฉยชนะแบบงงๆอะไรวะ เย่อุ้ยมาปรับแต่งเล็กน้อยละกันขอสีนะ สีเหลืองนะไม่ต้องสีเหลืองนี่ ผิวผิวโอ้มีลายรถด้วยนะคุณดูนะอ้าวแล้วมึงให้กูแต่งสีทำไมเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> What the heck เออหน้าต่างหน้าต่างนี่มันต้องสีเหลืองหมดเลยครับสีสีแดงสีแดงนี่ เอาว่า Let's get that party on เฮ้ยโอ้โห แม็กโคตรเท่ ไม่เอาครับมันกระตุยเกินไป ต้องแม็กนี่มันต้องเหลืองทั้งคันครับมันต้องทองทั้งคันครับน้อง เอาดิอู้อู้ดูมันดีล่ะล่ะล่ะ โคตรเทพโคตรเทพเนี่ยเอาว่ะเอาว่ะโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะคนดู แรงไหมล่ะแรงจัดๆเลยนะ นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยผมเติมซื้อลบโฆษณาไปแล้วแม่งโฆษณายังอยู่งงนะ กดบวกก่อน ภารกิจต่อไปเราคืออะไรการแข่งขันนี่ไงนี่ไงเอาดิมาว่ามาว่าตราปูจ็อบส์กว่าปุณนาตรัสบุตินนะไอ มาเลยครับน้องกดพร้อมเลยละกัน เย้
Three, two,
พร้อมกันมานานแล้วฮะโย คืออะไรอ่ะจับเวลา บังคับไปไหนผ่านหกอันเหรอคืออะไรวะผ่านหกอันกูงง อ๋อ ต้องเฉียวต้องเฉียวต้องเฉียวรถ ต้องเฉียวรถสินะ อ่าอันนี้มันให้ขี่เฉียวรถนี่มาหนึ่งอันสองอันยังก็เลซิตี้คนดู หนึ่งอันเอ้ยเอาดิเอาดิ โคตรึงเอ้ยเอ้ยอ้าวทำไมนักเลงแท้ลินนะพี่โอ้โอ้ชน จัดครับอืมอืม อืมว้าวชนเฉย เหลือยี่สิบเก้าวิโอ้โหอีกสองคันแม่งไปไหนวะนี่นี่มาละ นี่ Let's get it buddy ยี่สิบวิครับสวยนี่มาเห็นมาแล้วคันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย นะครับมันทำไมกันเนี่ยพวกมึงเล่นอย่างเยอะอย่างเงี้ย เย้ ผ่านแล้วนะฮะอ่ะบอกได้ยุดไปพอได้กันนะเย้มาแล้วว่ามาแล้วว่า โทรศัพท์โนตรึงภารกิจต่อครับไล่ล่าเฮ้ยหลบตำรวจเหรอใช่ไหมเอาว่าเอาว่าก็มา มาว่ามาว่าโอ้หนีตำรวจอ๋อเราเป็นตำรวจรอบนี้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ก็มาดิครับฮาฟูรอบนี้แม่งเป็นตำรวจเฉยเลยว่ะคนดูเรา นี่ลงไปครับ ตำรวจจะเดินครับ อืมชิปโรริสโนตึง โอ้มันขับเร็วจังวะ เอ๊ะ อืมเอาวะเอาวะมาดิมาดินี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะชน ต้องอยู่ในระยะมันนะครับนี่ให้มันครบวงนะ มาดิมาดิ ล็อกเป้าล็อกเป้า ทำมันให้หยุดให้ได้คนดู สร้างความเสียหายให้ได้ ไหนมึงไปไหน เออชน เอาดิเอาดิ ชนอ่าชนะเฉยโคตรี เอาอ่ะเอาอ่ะ นี่ตำรวจไล่ล่าอ้าวเพิ่งจะเพิ่งจะเป็นตำรวจเมื่อกี้นี่มาโดนเองนะ อืมในตัดก่อนครับคุณดู ไล่เอาน้อง ถ้าการจะจับให้ได้ก็ต้องไล่ให้ทันอ้าวเบรกเบรกโอ้รถพี่แรงเท พี่เครื่องเท่าไหร่นี่เฮ้ย เอาดิเอาดิ หนีก่อนหนีก่อนตรงนี้ตำรวจให้ได้คนดูเดี๋ยวจะโดนจับนะ ถอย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  ไปไปไป เดี๋ยวบูจับเสือบุญนะแต่รัสปุตินนะไอ้นี่ชนคนไปทีหนึ่ง <laughs> อ่าตำรวจแม่งติดบักแล้วนี่หลบหนีสำลิดครับคนดูเทคกิดี้สี่เดี๋ยวไปแต่งรถสักหน่อยละกัน นี่เอ้ยเราซื้อรถคันใหม่เลยไหมวะเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่อ๋อโอ้ยมีเบนซ์มีอะไรพวกนี้ด้วยนี่เป็นไอ้ไอ้นี่อันนี้ บี เอ็ม นะครับอันนี้อะไรเนี่ยเบนซ์เหรอเออเอาโลโก้ออกนะ บี เอ็ม เหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ย แซด โฟร์ โอเค Audi อันนี้อะไรเนี่ยไอผมจำชื่อไม่ได้รถจอห์นวิกอะเออ เย้อันนี้นิสสัน อันนี้ก็นิสสัน รุ่นอะไรวะนิสสันใช่ไหมอันนี้มัสแตงมัสแตง นี่อันนี้จำไม่ได้ดอสหรือเปล่าดอสตัวเก่า เฮ้ยเชฟ เชฟโคโลราโดใช่ไหม เชฟโรลิตมันจะมีโรลิตกับโควิดใช่ไหมเออเอ้ยโอ้เท่จัดจ้านคนดูไม่มีตังค์ซื้อดอกบอกเลย แต่งคันนี้ให้ตันก่อนดีกว่า เดี๋ยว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 อ่าโทรศัพท์ไปก่อนเมื่อกี้นี่ลงรถฟับแล้วก็ลงเลยครับเครื่อง อ้าว อ้าวเกมอยู่ก็หลอน เลือกแล้วอ้าวแต่งไม่ได้หมอปรับแต่งตรงนี้โอเคโทษโทษเมื่อกี้นี่โง่ไปหน่อย เครื่องเราตันแล้วเอาเกรดสูงสุดโอเค เอาโชคไหมลงโชคสักหน่อยนี่แล้วตอนนั้นก็ลงเด้ลงกล้องลงกล้อง อี ซี ยู เป็นไงล่ะโคตรล่อโคตรตรึงเอาไปวิ่งสักหน่อยดิ ไหนภารกิจอยู่ไหน ตาปอตายุตะไปปอได้กันนะเอาผมไม่กันไม่จนลูกไต มาว่ามาว่าตราพุจับสกอปุนัตรัสพุตินกันนะไอ มาดิมาดิพร้อมนะครับไป เงี้ยวู้ฮู้ แรงหรือเปล่าน้องในตัดครับ ลองดูลองดูคนดูว่าเราจะเหยียบได้เท่าไหร่ โอ้แรงจะจัดแรงจะจัด สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเด้อก็ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ยคันนี้เออชนไปทีนึงเกมนี้ไม่ต้องหวังพึ่งฟิสิกส์อะไรหรอกนะคนดูนะให้มันวิ่งแรงก็โอเคแล้ว <laughs> แองชนรถทะลุเลยเมื่อกี้นี่ เฮ้บอยลงไปครับน้อง easy โคตรหล่อโคตรทรีโคตรตรึงโคตรสุดโคตรอันตรายโคตรซิ่ง เอ้ยมาดิในตัดครับ เย้ finish ครับอืมเป็นไงล่ะโคตรแรงบอกเลยรถพี่สี่พันเนาะเนาะเฮ้ยมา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 เอ้า อ๋อเมื่อกี้นี่มันจบ map นี่มาเอ้ย กำลังจะโชว์แรงโชว์ตรึงเลยไปแต่งรถต่อหน่อยละกันร้านค้าเออไม่ใช่ร้านค้าตรงนี้ตรงตรงนี้เนี่ยผมเติมไปแล้วอะทำไมแม่งมันนั่นไม่ได้วะงงนะ มันดูปะโถเอ้ย เอ้ยมีสปอยเลอร์หลังด้วยว่ะว่านีออนเอ้ยมีสีไฟใต้ห้องเครื่องด้วยอ้าวดิ อย่างนี้ก็แรมดีครับนี่เอาสีเหลืองเลยโอ้ยเคโอแปดพันโทษโทษ แม่งเยอะโพดตัง ลงลงรถก่อนดิ นี่แต่งเครื่องสักหน่อยนะ อัปเกรดอัปเกรด โคตรหล่อโคตรตรึงนะฮะ เอาว่าเอาว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Tornado Open World Race นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวขับรถนะครับเหมือนน่ะ Need for Speed Unbound เลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย